สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ สิบเก้า ฟิสิกส์อะตอม สอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นส่วนย่อยอันนึงของเนื้อหาในหัวข้อ สิบเก้าจุดสามจุดสอง นะครับ กลศาสตร์ควอนตัมและการนำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือในเนื้อหาส่วนนี้นะ ก็คืออยู่ในส่วนของการตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการไปประยุกต์ใช้ประโยชน์นะครับนะของกลศาสตร์ควอนตัมนะ คือในคลิปนี้ก็เราจะพูดถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัวนะครับนะก็คือไดโอดนะ เราจะมุ่งเน้นไปที่ไดโอดกับทรานซิสเตอร์นะครับซึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สองตัวเนี้ยนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมนะเออเดี๋ยวเราจะเอาแนวคิดเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมาพูดถึงอุปกรณ์สองตัวเนี้ยนะแต่ไม่ลงลึกนะ บอกไว้ก่อนไม่ลงลึกมาก แค่พูดถึงหลักการกว้างๆนะครับนะเอ่อเอาเป็นว่าเนี่ยเราเอาตั้งประเด็นอย่างนี้ก่อนนะเออในคลิปนี้เราจะพูดถึงไดโอดนะครับไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับไดโอดแล้วก็จะพูดถึงทรานซิสเตอร์นะครับจริงไดโอดกับทรานซิสเตอร์นะมันก็เป็นอะไรที่หลักการมันคล้ายๆกันนะแต่ว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะทำงานได้หลากหลายกว่านะครับเหมือนเหมือนทำงานได้ได้เก่งกว่านะครับเออก็ทรานซิสเตอร์เนี่ยจริงๆก็พัฒนาจากไดโอดนะหลักการเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเออนะเดี๋ยวเรามาพูดเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับโอ้โอเคนะคือเจ้าไดโอดกับทรานซิสเตอร์เนี่ยพูดง่ายมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการเอ่ออะไรล่ะควบคุมการไหลเข้าไหลออกของกระแสไฟฟ้านะครับนะคือถ้ากระแสไฟฟ้าไหลเข้าบางด้านมันอนุญาตให้ไหลได้แต่ถ้าไหลมาอีกด้านหนึ่งมันจะปิดกั้นไม่ให้ไหลอะไรประมาณนี้นะครับประโยชน์ของมันก็คือว่าจากตรงเนี้ยนะการปิดกั้นให้การปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลได้หรือการปิดกั้นไม่ให้กระแสไฟฟ้าไหลนะ มัน จะเหมือนกับเป็นทำตัวเหมือนกับสวิตช์ปิดเปิดอะนะครับเออถ้ากระแสกระแสไหลมาด้านหนึ่งอ่ะอันนี้เปิด ผ่านได้แต่ถ้าไหลมาอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นเหมือนสวิตช์ปิดไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ยแล้วเจ้าสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยนะถ้ามีสวิตช์ปิดเปิดเล็กๆเยอะแยะ มากๆเป็นจำนวนมากนะอยู่ในวงจร นะ สวิตช์ปิดเปิดเหล่านี้ถ้าเรามาเชื่อมต่อกันเนี่ยนะมันอาจจะปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้าง นะ แล้วเราสามารถตั้งการปิดเปิดเนี่ยเป็นรหัส นะครับนะถ้าพูดถึงรหัสในเชิงตัวเลขก็อาจจะให้เป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยแล้วเอาเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ย ไปสร้างเป็นระบบตรรกะนะครับเหมือนเป็นระบบตรรกะ นะครับ เอ่อที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับสุดท้ายก็กลายมาเป็นคอมพิวเตอร์เอออะไรประมาณเนี้ยนะครับงั้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้เล็กๆเต็มไปหมดเลย นะครับ โอเคนะเออเนี่ยอันนี้คือไดโอดทรานซิสเตอร์เนี่ยก็คล้ายๆกับไดโอดนะครับก็คือ จะเป็นแต่ทำงานได้ซับซ้อนกว่า นะครับมันจะเป็นตัวควบคุมกระแสเข้ากับกระแสออกนะครับเออบางทีสามารถขยายกระแสที่ออก นะให้มันใหญ่ขึ้นกว่ากระแสที่เข้าก็ได้นะครับแต่โดยหลักการก็คือควบคุมการเข้าออกของกระแส ไฟฟ้านะครับเหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิด นะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นหลักการของไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ การทำงานของไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์ นะมัน ทำงานคล้ายๆกัน นะครับก็คือสรุปก็คือมันควบคุม การไหลเข้าไหลออกของกระแสไฟฟ้า เออทั้งสองตัวนี้นะ งานหลักของมันคือควบคุม การ ไหลเข้า ไหลออก ของกระแสไฟฟ้า เอออย่างเช่นไดโอดเนี่ยนะถ้าอย่างไดโอดเนี่ย เออสัญลักษณ์มันเป็น สัญลักษณ์เป็นยังไงไดโอดแบบนี้ใช่ไหม เออ คืออย่างเช่นถ้ากระแสจะไหลมาจากด้านเนี้ยเออ นะมันให้ผ่านได้ เนี่ยผ่านได้แต่ถ้ากระแสไหลมาด้านเนี้ยมันกั้นไม่ให้ผ่าน เออ ผ่านไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับเออนะ งั้นถ้ากระแส เหมือนกับเป็นตัวควบคุมนะกระแสนะครับการไหลเข้าไหลออกของกระแสทรานซิสเตอร์มันจะซับซ้อนกว่าแต่ว่าหลักการใหญ่ใจความก็ประมาณนี้นะควบคุมการไหลเข้าไหลออกของกระแสไฟฟ้า นะครับอ่าทีนี้มันเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมยังไงนะครับมันเกี่ยวข้องก็คือกลไกการสร้างอุปกรณ์ นะหลักการการสร้างอุปกรณ์สองตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัม นะครับเออเกี่ยวข้องอย่างนี้ครับ นะเราพูดถึง เกี่ยวข้อง กับกลศาสตร์ควอนตัม อย่างไร นะครับ ความเกี่ยวข้องของมันก็คือ นะมันเกี่ยวข้องกับแนวคิดเรื่องระดับชั้นพลังงาน นะระดับพลังงานหรือโครงสร้างพวกโครงสร้างอะตอมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องเอาทฤษฎีควอนตัมเนี่ยเข้าไปอธิบายก็แค่นี้แหละนะความเกี่ยวข้องของมัน คือนี้แล้วถ้าเราจะลงลึกนิดนึงก็คืออย่างนี้นะครับหนังสือเขาพูดถึง แค่ประเด็นนี้แต่ก็ไม่ได้พูดถึงหลักการทำงานของไดโอดกับทรานซิสเตอร์นะนะการสร้างไดโอด และทรานซิสเตอร์ในเชิงลึกเนี่ยอันนี้เราต้องไปเรียนในระดับที่มันสูงขึ้นนะเอา สารกึ่งตัวนำ ประเภท N กับ P มาต่อกันอะไรประมาณนี้นะอันนี้มันมันลึกไปแต่สิ่งที่หนังสือเขาพูดถึงเขาพูดถึงไว้ประมาณนี้ครับ ว่า กลศาสตร์ควอนตัมมันเข้ามาอธิบายตรงนี้ นะครับก็คือว่า ไดโอดกับทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันสร้างมาจากสารกึ่งตัวนำสารกึ่งตัวนำเนี่ยลักษณะของมันก็คือนะเป็นอะตอมของสารที่อาจจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วมันมีอิเล็กตรอนล้อมรอบ อิเล็กตรอนที่โคจรรอบมันเนี่ย จะมีสี่ตัวนะเออโดยหลักแล้วจะ สารกึ่งตัวนำเนี่ย สารกึ่งตัวนำเนี่ยมันจะเป็นสารกึ่งๆระหว่างการเป็นตัวนำหรือเป็นฉนวนก็ได้ ขึ้นอยู่กับ การเจือ เอาสารอื่นมาเจือลงไปอะนะครับเออนี่มันเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมนี้ครับนะสมมติสารกึ่งตัวนำนะมีมีอิเล็กตรอนอยู่สี่ เออ เราเรียกตัวนี้ว่าสารกึ่งตัวนำ อืม ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า เจ้าอิเล็กตรอนที่มีอยู่สี่เนี่ย นะครับนะ ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยมันถูกเติมสารอื่นขึ้นมานะครับเติมสารอื่นก็อย่างเช่นพวกอะไรล่ะ เช่นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่อิเล็กตรอน อ่ะเอาเป็นว่าถ้ามันถูกเติมสาร ใดสารหนึ่งเข้าไปนะครับนะเออตัวเนี้ย ถูกเติมสาร ใดๆเข้าไปที่มีอิเล็กตรอน อ่ากี่ตัว ห้าตัว นะครับเออ สมมุติมันถูกเติมสารที่มีอิเล็กตรอนห้าตัวลงไป สารที่มี หมายถึงมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนห้าตัวนะมี เอาเป็นว่าถูกเติมสารที่สามารถให้อิเล็กตรอน ห้าตัวได้นะครับ เออ นะอาจจะเป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุด ปกติต้องเป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะคงไม่ใช่เติมอิเล็กตรอนอิสระเข้าไปเติมสารเข้าไปนะมีอิเล็กตรอนนอกสุดห้าตัวถ้าสารที่เติมลงไปนะมันเอาเป็นว่าถ้าสารที่เติมลงไปมันให้อิเล็กตรอนห้าตัวกับสารกึ่งตัวนำนี้ นะครับผลที่ได้ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ อืม มันก็จะได้เป็นสารกึ่งตัวนำเอออันนี้เป็นนิวเคลียส แล้วอิเล็กตรอนที่ถูกเติมมาห้าตัวเนี่ย นะมันจะมีเดิมอิเล็กตรอนอยู่สี่ตัวใช่ไหม ถ้าตามการที่มันถูกเติมมาห้าตัว นะครับ มันสามารถเข้ามาแทรกอยู่ใน ระดับชั้นพลังงานเนี้ยได้แค่กี่ตัวครับ มันจะแทรกเข้ามาได้แค่สี่ตัวเท่านั้นตาม หลักของวิชาเคมี นะครับเออว่าอิเล็กตรอนแต่ละวงเนี่ยต้องครบ octet อะไรประมาณนี้นะที่สมัยเรียนเขาคำว่า octet อันนี้สมัยนี้ไม่รู้นะวิชาเคมีมีหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่า ในระดับชั้นพลังงานเนี่ยมันอนุญาตให้มีอิเล็กตรอนได้แค่แปดนะอันนี้เป็นหลักของมันนะเป็นกฎในวิชาเคมีเลยแหละ นะครับปรากฏว่ามันจะมีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งเหลือไง เอออิเล็กตรอนตัวหนึ่งเหลืออิเล็กตรอนตัวหนึ่งเหลือเนี่ยมันจะทำให้สภาพโดยรวมเนี่ยเป็น เป็นลบ นะครับเออมันทำให้สภาพโดยรวมเป็นลบสภาพโดยรวมที่เป็นลบเนี่ยเขาเรียกมันว่าเป็น N-type นะเออเป็นประเภท N-type อืม Semiconductor อืม Semiconductor ก็คือสารกึ่งตัวนำนะครับ อืม N-type semiconductor ก็คือ สารกึ่งตัวนำที่ถูกเจือด้วยสารที่มีอิเล็กตรอนห้าตัวลงไปนะมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ตัวหนึ่ง นะครับเออมันก็จะกลายไปเป็นอีกวงหนึ่ง ทีนี้อิเล็กตรอนที่เหลืออยู่ตัวหนึ่งอันนี้น่ะมันทำให้สารตัวนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นตัวนำนะครับ มี แนว โน้ม นะ นะครับ จะเป็นตัวนำ คือสารกึ่งตัวนำมันอาจจะมีสภาพเป็น มีแนวโน้มจะเป็นตัวนำหรือเป็นฉนวนก็ได้นะขึ้นอยู่กับสารที่เจือมันลงไปนะครับที่ถูกปนเข้าไป แต่ถ้าถูกปนสารที่มี ให้อิเล็กตรอนห้าเข้าไปนะอาจจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนห้าเนี่ย มันจะทำให้เกิด N-type semiconductor นะซึ่งมีแนวโน้มในการจะเป็นตัวนำ ในทางตรงกันข้ามกันครับ นะ ถ้าเราเจือสาร นะครับเจือสารเข้าไปในนี้ ที่มี เวเลนซ์อิเล็กตรอนสาม สาร ที่ให้ อิเล็กตรอนสามตัวเออ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะนี่ก็จะ สารตัวนำก็จะมี นิวเคลียสอยู่ตรงกลางใช่ป่ะ มันถูกเติมเข้ามาสามนะแต่เดิมมันมีอยู่สี่ เออ ทีนี้เนี่ยมันถูกเติมมาสาม เออ นี่แนวโน้มของมันก็คือว่า มันยังมีที่ว่างสำหรับอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัว เออมันมีที่ว่างมันล่อใจอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัว นะ มีความคือมีความชักชวนอะว่าอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัวถ้าจะมานะฉันมีที่ว่างให้นะครับเออถ้าจะมานะยังมีพื้นที่ว่างๆให้อยู่นะมาได้นะอะไรประมาณนี้นะเออจะมาหรือไม่มาเนี่ยเรื่องนึงแต่มีที่ว่างให้ นะครับ การที่มันมีที่ว่างให้อิเล็กตรอน มาให้เข้ามาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยถ้าเรามองในแง่กลับกันมันเหมือนกับว่ามันมีอิเล็กตรอนที่ควรจะมีอยู่หายไปตัวหนึ่งอะนะแทนที่จะมีอยู่ นะครับแต่คือไม่มีอยู่ นะครับเออถ้ามีอยู่มันจะครบถ้วนเหมือนกับมันจะครบถ้วนสมบูรณ์มันจะโอเคอะนะครับแต่พอมันไม่มีอยู่ปั๊บมันเหมือนกับลบอิเล็กตรอนเป็นประจุลบใช่ไหม มันมีความเป็นลบหายไปตัวหนึ่งอะ นี่การที่เหมือนมองในแง่ที่ว่ามันเหมือนมีความเป็นลบหายไปตัวหนึ่งเนี่ยมันก็มองได้ว่าเจ้าที่ว่างตรงนี้มันเหมือนเป็น เป็นประจุบวกอะซึ่งเขาเรียกว่าโฮ นะเออ เขาเรียกว่าโฮ นะ H O L E เจ้าโฮตัวเนี้ยนะมันมีลักษณะเป็นบวก นะครับเออมันเสมือนเป็นบวกอะก็คือเป็นภาวะที่ขาดอิเล็กตรอนไป แนวโน้มในการที่ ด้วยกับลักษณะความเป็นบวกอันนี้ของมันเขาอาจจะเป็นที่มาว่าทำไมเขาเรียกมันว่า นะสารกึ่งตัวนำประเภทนี้นะที่ถูกเจียสารอื่นที่มีอิเล็กตรอนสามตัวเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าเป็น P-type ครับ เป็นประเภท P เป็นเซมิคอนดักเตอร์ประเภท P อืม นะก็ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งแนวโน้มของ P-type เนี่ย semiconductor เนี่ย เอ่อ ก็คือว่าถ้ามันมีอิเล็กตรอนเติมเข้ามาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนมีความครบของมันอะพอมีความครบปั๊บมันก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใครละนะการไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ก็ไม่อยากจะไปไหนละอิเล็กตรอนที่ไม่อยากจะไปไหนเนี่ยมันทำให้สารตัวนั้นๆน่ะมีสภาพที่เป็นฉนวนถูกไหมงั้นแนวโน้มของ P-type เนี่ยมันจะมีแนวโน้มในการเป็นฉนวนนะครับ เออเป็นฉนวนประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่กลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับไดโอด แล้วก็ทรานซิสเตอร์ยังไงความเกี่ยวข้องกับไดโอดกับทรานซิสเตอร์เราอาจจะต่อไปนิดนึง นะครับ ก็คือว่า ถ้าเราเอา N type กับ P type เนี่ย นะเออมาต่อกัน กับ P type เออ ไอการต่อกันระหว่าง N type กับ P type ตัวเนี้ยที่มันจะนำไปสู่ การผลิตไดโอด นะหรือทรานซิสเตอร์ เอออันนี้แหละคือความเกี่ยวข้อง นะครับนะจากตรงนี้ก็จะนำไปสู่ ไดโอดกับทรานซิสเตอร์ นะครับเออประมาณว่าถ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้า ทาง N-type นั้น เข้าด้านนี้มันไหลได้นะถ้าเข้าอีกด้านหนึ่งมันไม่ไหลอะไรประมาณเนี้ยนะครับเออนั่นก็จะมีรายละเอียดไป นะเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราพูดถึงอะไรไปบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวพูดไปพูดมาแล้วงงเรากำลังพูดถึงไดโอดกับทรานซิสเตอร์ นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันนึงแล้วมันเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมยังไงก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับการอธิบายการ หลักการ ของสารกึ่งตัวนำที่จะนำไปสร้างเป็นไดโอดกับทรานซิสเตอร์นั่นเองซึ่งกลศาสตร์ควอนตัมเขาเข้ามาเกี่ยวข้องในการ อธิบายว่า สาร กึ่งตัวนำนะครับเนี่ยมัน ที่จะนำไปสร้างเป็นสารประเภท N-type กับ P-type เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมที่ว่าด้วย แนวคิดเกี่ยวกับระดับพลังงานนั่นเอง นะครับ นะก็ถ้าเรามีเซมิคอนดักเตอร์อยู่นะมีสารกึ่งตัวนำอยู่เติมสารอื่นลงไปที่มีอิเล็กตรอน ห้าตัวหรือมีอิเล็กตรอนห้าตัวนะครับ มันจะทำให้ ผลรวมของการเติมลงไปเนี่ยกลายเป็น N-type semiconductor นะมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวนำนะอิเล็กตรอนที่หลุดออกไป กระเด้งออกไปตัวหนึ่งเนี่ยนี่มีแนวโน้มที่จะ กลายเป็นอิเล็กตรอนอิสระนะกลายเป็นตัวนำอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเติมอิเล็กตรอนที่มันมี เติมสารที่มีอิเล็กตรอนสามตัวลงไปนะ มันก็จะอิเล็กตรอนสามตัวตรงเนี้ยมัน จะทำให้สารกึ่งตัวนำมันมีที่ว่างอันหนึ่งที่พร้อมจะให้อิเล็กตรอนตัวอื่นเข้ามาอยู่ไอ้ที่ว่างที่อยู่ที่มีอยู่เนี้ยนะมองในทางกลับกันก็คือเหมือนกับเป็นช่องว่างๆนะที่ขาดอิเล็กตรอนการขาดภาวะที่ขาดอิเล็กตรอนก็กลายเป็นภาวะที่เป็นบวกไป นะครับเรียกภาวะที่เป็นบวกเนี่ยว่าโฮ นะแล้วก็เรียกสารกึ่งตัวนำประเภทนี้ว่า P-type นะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นฉนวน นะครับเออเพราะว่าถ้าอิเล็กตรอนเข้ามาปั๊บทุกอย่าง มันก็จบเลยมามันจะอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วอิเล็กตรอนจะไม่อยากจะเคลื่อนย้ายไปไหนเพราะอิเล็กตรอนไม่อยากเคลื่อนย้ายมันก็กลายเป็นฉนวน นะครับแล้วก็ถ้าเอาสองสารกึ่งตัวนำประเภท N-type กับ P-type เนี่ยมาชนกันนะมันจะกลายสามารถนำไปสร้างเป็นไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์ได้เออความเกี่ยวข้องมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับโอเคนะก็จบในส่วนนี้ไปนะครับ